กราบสวัสดีงามๆครับ Tanpria มาแล้ว วันนี้เรามาเดิน นะครับงานนะครับหลักสี่นะครับ งานนี้ก็คือเขาเรียกว่างาน เพลินนะครับชิม ชิวนะครับ ว่าพูดยากเหลือเกิน เอาง่ายๆครับ งานนี้อยู่ที่แยกหลักสี่นะครับ อยู่หน้าศูนย์การค้า ไอทีสแควร์ นะครับเขาเรียกว่าเดินเพลินชิมชิววสาน หน้า ไอทีสแควร์ นะครับ นี่คือบรรยากาศครับ ขอเชิญนะครับ ขอเชิญเที่ยวงานนะครับ หลักสี่วันที่ 28 ถึง 7 นะครับ กรกฎานะครับ กรกฎาคม 67 นะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายพี่น้อง มีอะไรนะเขาเรียกว่า นี่ครับข้าวหลามบ้องสั้นๆพี่น้อง ข้าวหลามบ้องสั้นๆ เขามาจากไหนเนาะข้าวหลามบ้องสั้นๆเนี่ยนะครับ นี่สวยงามมากเลย โอ้โห คุณรัก หนองมนอ๋อ นี่ครับคุณรักหนองมนข้าวหลาม หนองมนนั่นเองพี่น้องสุดยอดมากเลย โอ้โหแบบแกะ บ้องใหญ่เจ๊กบาทเนี่ย อ๋อเป็นถุงบอกอ๋อสองอันเนาะอ๋อหนองมนหนองมน สุดยอดยอด ข้าวหลามหนองมนพี่น้อง สองชุดถุงละ100ถุงละ100เจ๋วมากเลย ตอนนี้ ก็คนนั้นกำลังเลิกงานแล้วก็มาเดินนะครับโอ้วันที่1เงินออกด้วยพี่น้อง นะครับวันที่1เงินออกด้วยเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เป็นช่วงที่ดนตรีเขากำลังเช็คระบบอยู่ นะครับเริ่มตั้งดนตรีแล้วนะครับตอนนี้ สามารถมาดื่มมาตรงหน้าตรงหัวมุมเลยครับดนตรีนะครับ งานนะครับ เดินเพลินชิมชิวนะครับตรงนี้ก็จะมีเสียงเพลงกันเยอะแยะมากมายครับบรรยากาศนะครับโอ้โหพี่น้อง ก็จะเดินลำบากหน่อยพี่น้อง ส่วนรถก็เข้าอีกฝั่งโน้นมีหมาหมุนด้วยพี่น้องไปดูหมาหมุนหน่อยแป๊บนึง เฮ้ยมีตัวไอ้นี่ด้วยกระต่ายพี่น้องให้อาหารกระต่ายได้พี่น้อง โอ้โหมีตังค์หรือเปล่าไม่มีวะ ตังค์หมดเลยไม่ได้ให้อาหารสัตว์พี่น้อง สำหรับใครชอบเลี้ยงกระต่ายให้อาหารกระต่ายก็ได้นะครับ โอ้แบบสแกนก็ได้พี่น้อง แกน20 บาท1แก้ว20 บาทวัดซ่า นะครับ แก้ว20 บาทพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูปลาก่อน3 ไม้ 20มีปลาน้อยปลาน้อย ให้อาหารปลา ตะลันตะลันตะลันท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 ัน ต้องเดินไปฝั่งโน้นพี่น้องเดินฝั่งโน้นดีกว่า ดนตรีเขายังไม่ขึ้นเนี่ยไม่เป็นไรครับเดินเลยครับ หรือมาเที่ยวกันนะถึงวันที่8นะครับ วันที่8พี่น้องวันที่8กรกฎาคม67 67พี่น้อง เฮ้ยตัวนี้พันเดียวกับไอ้หลงเลยเนี่ยเหมือนหลงเลยเนี่ยเหมือนกันเลย โอ้ใช่เลยนึกว่าไอ้หลงแต่ว่าเขาตัวเล็กหน่อยพี่น้องตัวเล็กอ่ะ แล้วมีเก่าลักด้วยพี่น้องเก่าลัก120 บาทครับเก่าลัก โอ้โหเก่าลักพี่น้องสุดยอดเลยหมุนจิ้วจิ้วจิ้ว120 บาทครับ120 บาท นี่คือการคั่วเกาลักนะครับเกาลักสุดยอดเลยพี่น้อง ทุกคนกำลังเดินเที่ยวกันนะครับตอนนี้ ไปดูกางเกงที่ราคาส่งจากโรงงานก่อนนะครับประมาณ เท่าไหร่เนาะ100ยังไม่ถึง200นะครับกางเกงใหม่ครับ149 บาทนะครับเดี๋ยวจะไปดูข้างหน้าครับอยู่ใกล้ๆกับเวทีดนตรีนะครับ ครับนี่คือ ขายหลายอย่างครับเป็นงานนะครับ อยู่หน้าศูนย์การค้า IT Square นะครับตอนนี้ มีเสื้อตัวละ100พี่น้องเนี่ย มีกางเกงด้วยกางเกง2 ตัว 100กางเกงกางเกงกางเกง เข้าท่ายเฮ้ย3 ตัว 100ว่ะ
3 ตัว 100ไอ้
3 ตัว 100 3 ตัว 100
มาได้ขอเลือกให้
ฮะ สแกนบอก สแกนบอก
สแกนได้
สแกนได้ว้าวปานคนเลยแท้ คนเลยบอกฮะ
มีแฟนอยู่เลย
มาจากเลยดิ
เป็นอำเภอเมือง
คือสแกนได้สแกนได้น่ะ โอ้ยสีนี้มันขาวโพดเปล่า
อันดำที่ล่ะ ไอ้อยู่ไหน
โอ้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้อ่อนดีอ่อนดีนุ่มๆเอาอ่อนๆหน่อย อ๋อ3 ตัว 100เฮ้ย มันคือกันเทวะนะ อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว3 ตัว 100 3 ตัว 100สแกนได้
เอาเสื้อบ่ตัว100นะ
อ๋อเสือเอาไว้ก่อน เงิน มีน้อยมีน้อย
100กินเสา
3 ตัว 100 3 ตัว 100ครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยมันเดินนะซื้อกางเกงเนี่ย
ใส่นอนใส่นั่งใส่เดินใส่เล่นไพ่
ใส่ไว้ใส่ซับในเนาะ
กางเกงขาสั้นขายาวมีนะ
3 ตัว 100นะ อันนั้นหนาหน่อย2 ตัว 100นะ2 ตัว 100
แมนอันนี้
อันนี้อ๋อเบอร์ M เบอร์ M เบอร์ M ตัวละ120อ๋อ อ๋อ120 120เนาะ อ๋อเป็นเบอร์120ตาลายตาลาย โอเคสแกนเอา
เลือกเลย
ยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย ดนตรีเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ นี่คือเรามานะครับ ซื้อ กางเกง3 ตัว 100เป็นกางเกงนะครับ3 ตัว 100นะครับ แล้วก็มีซื้ออย่างอื่นด้วยนะครับเยอะแยะมากมายพี่น้องเขากำลังเดินเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆเขากำลังเดินเยอะเลยตอนนี้ครับดนตรีนั้นกำลังเริ่มนะครับ ดนตรีกำลังเริ่มพี่น้อง ดนตรีกำลังเริ่มคนเยอะแยะมากมายเลย นะครับ เราก็สแกนเป็นที่เรียบร้อย100 บาทเรียบร้อยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค สรุปแล้วเป็นคนเลยบ่ เลยอ๋อโอเคเลยเลยก็เลยผมก็จะได้เลยไปแล้วพี่น้อง ว่าวหลายๆพี่น้องลบลิขสิทธิ์ลบลิขสิทธิ์ต้องพูดเยอะๆฉะนั้นเราอย่าปล่อยช่องว่างให้ลิขสิทธิ์นั้นเข้ามาพี่น้องนี่คือเสื้อนะครับเสื้อตัวละ100นะครับเสื้อตัวละ100นี่ครับตัวละ100พี่น้องเห็นไหมครับนี่ ก็ได้อยู่พี่น้องนี่ครับไม่มีนะครับเราไปสกรีนใส่ก็ได้พี่น้องเนี่ยเราสามารถไปสกรีนใส่ได้เนี่ย เราไปสกรีนโลโก้ของเราใส่ได้อยู่นะผมว่านะขอให้ไม่นี่มันมีตาไม่มันก็ ไม่เท่าไหร่แต่เราเอาเสื้อเปล่าๆไปสกรีนใส่โลโก้เป็นของโลโก้ของเราก็ได้นะครับถือว่าเจ๋วอยู่นะครับเนี่ยเราก็เลือกเอาตัวที่มัน ไม่มี โลโก้นะครับ แล้วก็ไปสกรีนโลโก้ของเราใส่ได้นะครับเอาสีแบบว่าไม่ต้องหลายสีก็ได้เอาสีแบบเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีดำแล้วก็ได้สีขาวก็ได้ครับ อ๋อตัวละ100ครับตัวนี้ตัวละ100โอเคครับลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับตอนนี้อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับงานนี้อยู่ที่หน้าศูนย์การค้าไอทีสแควร์นะครับแยกหลักสี่นะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับที่มารับชมเป็นงานเดินเที่ยวนะครับชิมช็อปชิลนะครับที่หน้าศูนย์การค้าไอทีสแควร์หลักสี่คนกำลังเดินเที่ยวกันเลยครับตอนนี้ขอขอบคุณครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ